สวัสดีครับ สวัสดี แฟนเพจ Facebook ของเราแล้วก็สวัสดี FC ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับ วันนี้ครับเราเข้ามาร้านพอดีเจอ นี่ครับพี่น้อง น้ำดื่มครับผม น้ำดื่มราคาถูกของถูกดีมีมาตรฐานครับเพิ่งมาส่งครับนะฮะราคา 3 แพ็คร้อยพี่น้อง แต่ว่าทิ้งช่วงไปนานเหลือเกิน ประมาณ 1 เดือนกว่าๆครับที่น้ำเราขาดครับผมเนาะที่น้ำเราขาดเนี่ยทิ้งช่วงนานเหลือเกิน ทิ้งช่วงเป็นเดือนแล้วพี่น้องดูสิครับ เพิ่งมาวันนี้ฮะช่วงนี้ถูกดีมีมาตรฐานก็ไม่เข้าใจครับเรื่องของการเปลี่ยนระบบอะไรหรือเปล่า เพราะว่า 1 อาทิตย์มาแค่ครั้งเดียวเนาะแต่ก่อนก็จะมาอาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่วันนี้มาแค่อาทิตย์ละครั้งครับพี่น้อง มาวันอาทิตย์เนาะอาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ยังไม่มาเลยใช่ไหมอาทิตย์ละครั้งใช่ไหมนี่ทำให้ของเราขาดบางอย่างพี่น้อง อย่างตอนนี้สินค้าที่ขาดก็คือเบียร์ลีโอครับพี่น้อง หมดไปตั้งนานแล้วนะฮะเราเสียโอกาสในการขายเลยนะฮะก็ฝากถึงผู้บริหารครับถูกดีมีมาตรฐานครับผมเนาะถ้ามันต้องมองถึง partner ว่าการที่ partner จะได้กำไรหรือเสียโอกาสในการขายนี่ ผมว่าไม่ควรให้สินค้าขาด แล้วก็ให้ดูเรื่องของขนส่งที่จริงอาทิตย์ละ2 ครั้งก็ถือว่าโอเคพี่น้องเพราะ1 อาทิตย์ก็7 วันเนาะมาแค่ครั้งเดียวบางทีมันมาไม่ครบ สินค้ามาน้อยก็ทำให้พวกเราเสียโอกาสในการขายนะฮะอย่างน้ำดื่มตัวนี้ขาดเป็นเดือนพี่น้อง ที่จริงผมว่าไม่น่าจะขาดเนาะผลิตน้ำนี่มีโรงงานผลิตน้ำเยอะแยะมากมายเนาะก็ไม่จำเป็นต้องใช้บริการที่เดียว เพราะอย่างนั้นพวกเราก็เสียโอกาสในการขายจริงๆเนาะนะฮะพวกเราขายได้น้อยกำไรปันผลเราก็น้อยครับ เป็นผลกระทบกับ partner ตรงๆเลยพี่น้อง แล้วก็สินค้าที่ไม่อยากให้ขาดเลยคือแอลกอฮอล์เนาะนะประเภทเบียร์นะฮะพูดออกสื่อได้นะเบียร์ลีโอขาดตลาดมาหลายวันแล้ว ของก็ไม่มาส่งนะฮะคือระดับถูกดีมีมาตรฐาน ไม่ควรที่จะให้ขาดเนาะผมว่านะครับเนาะอันนี้พูดตามตรงๆพูดเรื่องจริงครับไม่น่าให้ขาดเลยเนาะเสียโอกาสในการขายมากเลยนะฮะ สินค้าที่ขายดีช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงของการเก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรของพี่น้องพวกเรา ภาคของเราเป็นภาคอีสานก็จะเก็บเกี่ยวเรื่องของ ข้าวนะเกี่ยวข้าวกันช่วงนี้ สินค้าที่เน้นๆหนักๆก็จะเป็นพวกของแอลกอฮอล์ เป็นประเภทเบียร์นะฮะจะ ต้องมีประจำร้านครับ หรือว่าเรียกลูกค้าได้ก็เป็นเบียร์เนี่ยผมเนาะ ประเภทสินค้าพวกนี้ครับ หลายๆอย่างเนาะผมก็ไม่เข้าใจครับผมเนาะ ทำให้พวกเราเนี่ยยอดก็ไม่ได้เยอะ อย่าว่าไปแล้วเนาะ สมมติว่าเราขาย น้ำได้เยอะขายเหล้าได้เยอะพวกเราก็ได้กำไรเนาะ ไงค่าจ้างของพนักงานเราก็มีอยู่คงที่อยู่แล้ว ค่าไฟ ค่า ไฟตู้แช่ค่าไฟ ที่เปิดพัดลมค่าไฟที่เปิดตลอด คือค่าใช้จ่ายคงที่ครับแต่กำไรไม่คงที่ไม่คงเดิมนะ ผลกำไรไม่ได้คงเดิมไม่คงที่เนาะ นี่แหละครับพี่น้องก็อยากจะสื่อ ให้ ทางถูกดีมีมาตรฐานครับผู้บริหารหรือว่าท่านใดนะไม่ว่ากันพี่น้องเราพูดตรงๆไม่ได้อวยแล้วก็ไม่ได้ตำหนิอะไรครับน้องก็ให้ดูเรื่องของ แล้วก็พูดผ่านช่อง YouTube ครับ ให้เห็นหลายๆอย่าง ให้ เผื่อว่าทางภาคอื่นหรือ พี่น้องที่เป็น partner ที่ไม่ได้อยู่ในละแวกพวกเรามีปัญหาเหมือนเราหรือเปล่าครับพี่น้องเนาะเนี่ยมีปัญหาเราหรือเปล่า ผลกระทบเรื่องของสินค้ามา รอบที่น้อยลงนะจาก2รอบ2ครั้งต่อ1อาทิตย์มาเป็น1ครั้งต่อ1อาทิตย์ครับมันก็มีผลกระทบกับพวกเราแน่นอนเนาะเรื่องของสินค้าขาดนะ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่ก็พูดไปอย่างนั้นเลยพี่น้องเนาะ พูดไปเรื่อยๆเปื่อยไปเนาะเอาความจริงมาคุยกันตรงๆเนาะ ความจริงมาคุยกัน ว่าเป็นประมาณนั้นอย่างนี้นะ พอเรามีปัญหาประสบปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้ครับเนาะ partner หลายๆท่านเขาก็อยากจะคุยเหมือนเราแต่เขาไม่มีช่องที่จะระบาย ระบายความรู้สึกระบายเอาออกสื่อเหมือนพวกเราเนาะ บางคนก็อึดอัดใจ ไม่รู้จะพูดผ่านใครไม่มีช่องตัวเองพวกเรามีช่องถูกดีมีมาตรฐานครับที่ทั้ง นำเสนอแล้วก็ทั้ง บอกกล่าวเล่าเรื่องพื้นที่ของพวกเรานะกับร้านถูกดีพวกเราเป็นยังไงประมาณไหนยอดขายดีหรือเปล่ายังไง แล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่สิ้นเดือนเนาะ อาจิ๊บเรามีเข้ามานั้นเยอะไหม
เรื่อยๆ
สิ้นเดือนก็คือว่า เรียกว่าเงินสวัสดิการแห่งรัฐเนาะที่ออกมาช่วงนี้ครับผมเนาะ ก็อาจจะมีลูกค้าเข้ามารูดของเยอะหน่อยนะพี่น้อง แต่ก็ไม่รู้ว่ารอบต่อไปจะมาวันไหนเนาะวันนี้เพิ่งวันอังคาร วันอังคารแล้วก็ว่า รอบต่อไปนี้ของจะมาวันไหนกัน แต่ตอนนี้คือเบียร์ลีโอเราขาดไปแล้วพี่น้องขาดตลาดไปแล้วเนาะ อ่ะพี่น้องก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับเนาะก็บอกกล่าวเล่าเรื่องนะคุยกัน คุยกัน คุยกันคุยกันพี่น้องคุยกัน นำเสนอพวกเรา คุยกัน เรื่องของ สินค้าที่ขาดตลาดแล้วก็สินค้า ที่มาช้าเนาะ เริ่มมีปัญหาอะไรหรือเปล่าผมก็ไม่ทราบเนาะ มีปัญหาเนาะ อ่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้ก็ไม่ยาวเนาะคุยกันสั้นๆแล้วกัน คลิปนี้ขออนุญาตครับเนาะ จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ